ค่ะพี่เมย์
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างงานได้มาร้องเพลง
มาร้องเพลงครับ มาร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้นไม่ได้ร้องนานมากแล้วนะครับ มาโปรโมทให้กับเดอะสตาร์แปดครับที่กำลังจะมาใช่
แล้วเราจะได้มีโอกาสไปร้องกับน้องๆหรือเปล่า
ปีนี้เนี่ยเอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูเอ่อ character ของเอ่อน้องๆที่เข้ารอบมาก่อน ถึงจะเริ่มวางตัวว่าใครจะไปร้อง ใช่ครับ
แล้วเป็นไงตอนนี้มีอะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้เนี่ยคือริทอยู่ในช่วงที่แบบว่าไปเรียนใช่ครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ว่าแบบงานหมดแล้ว แต่ก็เดี๋ยวมีมาให้ติดตามชมกัน
ก็คือยังรับงานอยู่เรื่อย
ยังรับงานอยู่ตอนนี้จะเป็นเอ่อทางซิทคอมนะครับนัดกับนัดนะครับ แล้วก็เอ่อมีเป็นอีเวนต์นะครับ แล้วก็ไปตามรายการต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องเพลงหรือว่าเอ่องานในโปรเจกต์ปีหน้าเนี่ยมีแน่นอนนะครับ
ๆแต่รอก่อน
ใช่ครับแต่รอก่อน
นานไหม
ไม่นานครับไม่นาน
กะ กลางปีได้ไหม
อืมกลางปีที่ไปเรียนแล้ว <laughs> กลางปีนี้ที่ไปเรียนแล้วจะอยู่ในช่วงประมาณเอ่อก่อนกลางปี
งั้นต้องก่อน
นะครับ เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยที่จะ จะยังทำงานได้อยู่นะครับ พอหลังจากมิถุนาไปปุ๊บก็คือต้องต้องเคลียร์คิวไปเรียนแล้วไปเรียนจริงจังแล้ว
ยังไม่รับงานอยู่เรียนเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไปเรียนอย่างเดียวครับตอนนั้นคือตอนนั้นจะไม่ขาดเรียน
ไม่ขาดเรียนแต่ถ้าว่างก็มา
นะครับถ้าเกิด เอ่อถ้ามีงานเนี่ยต้องต้องไม่โดนคิวเรียนครับ ต้องไม่ชนกันใช่ครับ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างการเรียนเพื่อนๆรู้สึกว่ามีปัญหาไหมเข้าไปทีหลัง
ก็ ก็ดีครับก็สนุกดีไปเจอกับเพื่อนๆใหม่นะครับ แต่ก็แบบว่าจะ เกรงๆนิดนึงทั้ง ทั้งที่แบบเพื่อนๆเกรงริทแล้วริทก็เกรงเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆก็จะเกรงแบบว่าเฮ้ย เป็นดาราอะไรเงี้ยมาเรียนกับเราเราก็จะเกรงว่าเฮ้ย เราจะปรับตัวเข้ากับเขาได้ไหมเราเป็นพี่เขานะอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยู่ในช่วงการปรับตัวอยู่ใช่ครับ
มีเพื่อนใหม่หรือยังครับ
มีเพื่อนใหม่แล้วครับ
ว่าดีไม่มีปัญหาการเป็นดาราไม่มีปัญหาไงกับเพื่อนอ่ะ
ไม่ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราทำตัวมากกว่า เราจะทำตัวเป็นดาราไหมหรือทำตัวไม่เป็นริทของริทคือไปชิวๆสบายๆเลยไปอาทิตย์แรกปุ๊บริทชวนเพื่อนกลุ่มไปเลยเฮ้ยไปร้องคาราโอเกะกัน
ครับ
คือแบบต้องการสร้างสัมพันธไมตรีอะไรเงี้ยแบบว่าให้สนิทสนมกันมากขึ้น จะได้รู้จักชื่อกันรู้จักอ่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับแล้วมาถึงเรื่องหัวใจบ้างมีสาวๆยังตอนนี้
ครับ โอ้ยไม่มีนะครับมีแต่เรียนกับงานเหมือนเดิมครับใช่
ไม่เหงาเหรอครับ
เหงาไหมก็ ไม่มันก็มีมีบ้าง คนเราก็ต้องมีช่วงเหงากันบ้างนะครับ แต่ว่าเอ่อเพื่อนเรามีเพื่อนเพื่อนเดอะสตาร์ด้วยกันเอง ตอนนี้มีมาเพิ่มก็คือเพื่อนที่มหาลัย
ครับ
ครับก็ก็ ก็ค่อนข้างจะ ระบายไปได้บ้าง
แล้วสเปคสเปคเป็นยังไงบ้างฝากบอกสาว
<laughs> สเปคเหรอครับก็เอาเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจเราแล้วกันเข้าใจน่ารักแล้วก็
ๆต้องสวยค่ะเจิม
ไม่ต้องใช้คำว่าน่ารักดีกว่าน่ารักน่ารักอ่านิสัยน่ารักหน้าตาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ได้งั้นขอบคุณเอ่อน้องริทมากนะคะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ